อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อกันเนาะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้พิสูจน์ทฤษฎีบทที่ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ ข้อที่ หนึ่ง อันนี้เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับ ต่อมาอันนี้เราจะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบท ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองอ่าเราดูนะ เขาบอกว่าถ้าหอรมอของ A กับ C เนี่ย เท่ากับหนึ่งนะครับ และก็ B หาร A ลงตัวแล้วหอรมอของ B กับ C ก็เป็นหนึ่งเช่นกันนะครับอ่ะเรามาลองพิสูจน์กันนะครับ เราก็พิสูจน์ พิสูจน์นะครับ มันเป็นข้อความอะไรครับ เป็นข้อความถ้าแล้วเนาะ เราก็ให้หลังถ้ามาให้หอรมอของ A กับ C เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ และ B หาร A เออโทษโทษโทษอ่า B หาร A นะ ลงตัว นะครับ B หาร A ลงตัวนี้จะเขียนเป็นตัว D อยู่แล้วนะครับ ขอโทษนะ B หาร A ลงตัวนะครับ ต้องการแสดงว่าอะไรครับ ต้องการแสดงว่า หอรมอของ B กับ C เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะครับ หอรมอของ B กับ C เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะครับ อ่าโอเค โจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง เราก็เอามาใช้นะครับ เนื่องจาก หอรมอของ A กับ C เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็อาศัยทฤษฎีบทอะไรครับ อ่า และจากทฤษฎีบทอะไรนะ ที่ครูบอกว่าถ้าเกิดหอรมอเป็นหนึ่งปั๊บ เราก็นึกถึงทฤษฎีบทนี้เลย ก็คือทบที่ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับ เราก็จะได้ว่า มี x กับ y นะครับ ที่เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้อะไรครับ ax บวก cy อ่าโทษนะหนึ่งเท่ากับหนึ่งเท่ากับ ax บวก cy โอเคไหมครับอ่าได้หนึ่งสมการเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเราใช้เหตุผลถัดมาที่เขาให้มาก็คือ b หาร a ลงตัวนะครับ เนื่องจากอะไรนะ b หาร a ลงตัวนะครับ ดังนั้น นะครับ โดยนิยามการหารลงตัวเราก็จะมี q ใช่ไหมครับ ที่เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้อะไรครับ เอ่อ a เท่ากับ b คูณ q โอเคไหม อ่าคราวนี้เราทำไงต่อ สิ่งที่เราต้องการแสดงคือหอรมอตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราเลยอยากจะได้สมการ อ่านี้เป็นทศนะ เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนปากกา เปลี่ยนสีปากกาหน่อยนะครับ อ่า ครูอยากได้สมการอะไรนะ ครูอยากได้มี x กับ y น่ะคล้ายๆกับเหมือนทบที่ สองจุดหนึ่งสี่ นี่แหละ ที่เขียนรูปของ หนึ่ง เท่ากับ b คูณอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วก็บวกกับ c คูณอะไรบางอย่างที่เป็นอะไรครับ ที่เป็นจำนวนเต็ม อันนี้เป็นทศนะ ที่เป็นจำนวนเต็ม ครูจะได้สรุปว่าหรมของ b กับ c เนี่ยเป็นอะไร เป็นหนึ่ง โอเคไหมครับ ฉะนั้นเราก็มาดูซิอ่าตอนนี้เรามีสมการอันนี้อยู่ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ อันนี้มี c d อยู่แล้วถูกไหมถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นตัว b นะ มันก็จบเลย เราก็สังเกต อ้าว นี่ไง a มันเท่ากับตัวนี้ เราก็เอาเข้าไปแทนในสมการนี้ เราก็ดังนั้น เราก็จะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับอะไรครับ อ่า b q ใช่ไหม x บวก cy โอเคไหมครับ แทน a ด้วยอะไรครับ b q นะครับ จากนั้นเราก็ดู เราได้สิ่งที่เราต้องการหรือยัง อะไรที่คูณกับ b ก็คือ q กับ x ใช่ไหม อะไรที่คูณกับ c ก็คือตัว y นะครับ เราก็มาเขียน เนื่องจาก อะไรนะ b เอ่อโทษ เนื่องจาก q นะครับ แล้วก็ x แล้วก็ y เนี่ยเป็นสมาชิกอยู่ในจำนวนเต็ม ใช่ไหมครับ ดังนั้น q คูณ x แล้วก็ ตัว y เฉยๆ ก็ยังคงเป็นสมาชิกอยู่ในจำนวนเต็มด้วยนะครับ จริงๆ y ตรงนี้ไม่ต้องเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เขียนแต่ q กับ x เท่านั้นก็พอ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า y เป็นสมาชิกอยู่ในจำนวนเต็มใช่ไหมครับ อ่า ฉะนั้นตรงนี้เป็นจำนวนเต็มเรียบร้อย นี้ก็เป็นจำนวนเต็ม เราก็ จากทฤษฎีบท ดังนั้น จากทบ ที่ สองจุดหนึ่งสี่ เราก็เลยจะได้ว่า จะได้ว่าอะไรครับ หรมของ บี ซี เท่ากับ หนึ่ง ทันที โอเคไหมครับ นะ โอเคไหมครับ มีใครสงสัยไหมนะครับ สงสัยก็ถามครูทางไลน์ได้นะครับ อ่า โอเค ฉะนั้นอันนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรียบร้อย นะ ได้แล้วว่าหรมของ B กับ C เท่ากับ หนึ่ง โอเค ต่อมา ต่อมานะครับ เรามาดู อันที่สามเนาะ การพิสูจน์ข้อที่สาม นะครับ ข้อที่สามเขาว่ายังไง เขาบอกว่า ถ้า A หาร B คูณ C ลงตัว และหรมของ A กับ B เท่ากับ หนึ่ง แล้ว B ต้องหาอะไรครับ หารตัว C ได้นะครับ ฉะนั้น A หาร B ที่คูณกับ C ดูให้ดีนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วหรมของ A กับ B เท่ากับ หนึ่ง นะครับ B ก็ต้องหาร C ลงตัวด้วย นะครับ อ่า โอเค ฉะนั้นเราก็มาพิสูจน์ พิสูจน์นะครับ เราก็ให้หลังท่ามาให้ A หาร B คูณ C ลงตัว และหอรมอของ เอ บี เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ต้องการแสดงว่าหลังแล้วต้องการแสดงว่า A หาร C ลงตัว โอเคไหมครับ อ่า เหมือนเดิมเลย เขาให้อะไรมาเราก็เอามาอ้าง เอามาใช้นะครับ เนื่องจาก A หาร B คูณ C ลงตัวนะครับ เราก็ใช้นิยามการหารลงตัวก็คือดังนั้นจะมีอะไรครับ Q ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้ บี ซี เท่ากับ A คูณ Q โอเคไหมครับ นะ อันนี้เป็นสเต็ปปกติของเราเนาะ ทุกคนต้องจำให้ได้นะครับ อันนี้พอเราเห็นการหารลงตัวปั๊บ เราสามารถเขียนประโยคแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาเราเอาเหตุที่สองก็คือหอรมอตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับ เนื่องจากหอรมอของ A กับ B เท่ากับหนึ่งนะครับ พอเราเห็นอย่างนี้ใช้ทฤษฎีอะไรครับ อ่า สองจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหม โอเค และจากทบ สองจุดหนึ่งสี่ เราก็จะได้ว่ามี x กับ y ที่เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้อะไร ซึ่งทำให้ อ่า หนึ่งเท่ากับ ax บวก by โอเค ฉะนั้นตอนนี้เรามีสองสมการ คือสมการนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สมการนี้ เราต้องการพิสูจน์ว่าอะไรครับ เราต้องการพิสูจน์ว่า A หาร C ลงตัว A หาร C ลงตัว แสดงว่าเราต้องเขียนอะไรนะ ให้อยู่ในรูปของอะไรนะ C เท่ากับ A คูณอะไรบางอย่างที่เป็นจำนวนเต็ม ใช่ไหมครับ อ่า โอเค คราวนี้เราทำยังไงดี เราทำยังไงดีครับ อ่า มีใครมีข้อเสนอแนะอะไรไหม เรามีสองสมการนี้จะทำยังไงจัดให้อยู่ในรูปของ C เท่ากับ A คูณอะไรนะครับ อ่า โอเค นะครับ เราอาจจะหยุดคลิปของครูไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วลองคิดดูนะครับ ยังไม่ต้องรีบฟังครูเฉลยนะครับ อ่า แต่สมมุติเราคิดคิดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการคือเราเอา C เนี่ยคูณกับสมการนี้นะ ดังนั้นเราเอา C คูณสมการนี้ เราก็จะได้ C เท่ากับอะไรครับ เอ่อ ซี เอ เอ็กซ์ บวก ซี บี วาย โอเคไหมครับ อ่า พอคูณเสร็จปั๊บ เราสังเกตว่าตัวนี้ C คูณ B หรือว่า B คูณ C มันมีค่าเท่ากันใช่ไหม ครูก็เลยสามารถจะแทนไอ้ตัว ซี บี ด้วยตัว เอ คิว ได้ ถูกไหมครับ เราก็นำมาแทน ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น ซี เอ็กซ์ อ่า ซี เอ เอ็กซ์ เหมือนเดิม แล้วก็บวกกับตัวนี้ก็กลายเป็น เอ คิว วาย โอเคนะครับ ไม่งงนะ จากนั้นเรามีตัว A เป็นตัวร่วมอยู่ เราก็ดึง A ออก โอเคไหมครับ อันนี้ข้างในก็เป็น ซี เอ็กซ์ บวกอะไรนะ คิว วาย โอเคไหมครับ อ่า เราก็ได้ละ C เท่ากับ A คูณอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวนี้เราก็มาเช็คเหมือนเดิม เนื่องจาก เนื่องจากอะไรครับ เอ่อ x y แล้วก็ c แล้วก็ q เป็นจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้น เอา c คูณ x บวก q คูณ y ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่ โอเคไหมครับ นะ โอเคนะ เราก็สรุปได้ว่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น A หาร C ลงตัว โอเคนะ ฉะนั้นนี้ก็เห็นไหมครับ พิสูจน์ไม่ได้ยุ่งยากอะไร โอเคนะครับ การพิสูจน์ของเราก็เสร็จสิ้นตรงนี้ อันนี้ก็คือข้อที่ ข้อที่สามนะครับ อันนี้คือข้อที่สาม โอเคนะครับ อ่า ต่อมาเรามาดูข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวครูขอขยับกระดาษนิดนึง อ่า ข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เขาว่ายังไง ข้อที่สี่เขาว่ายังไง เขาบอกว่าถ้า A หาร C ลงตัว และ B หาร C ลงตัว โดยที่หรมของ A กับ B เป็นหนึ่งแล้วนะ A คูณ B ก็ยังคงหาร C ลงตัว เออ น่าสนใจ ฉะนั้นเราลองมาพิสูจน์นะครับ อ่า มาพิสูจน์กัน เราก็เริ่มนะครับ เหมือนเดิมเป็นข้อความท่าแล้ว เราก็ให้ A หาร C ลงตัว และ B หาร C ลงตัว โดยที่ โดยที่อะไรครับ หรมของ A กับ B เท่ากับหนึ่ง โอเค นะ เราต้องการแสดงว่า ต้องการแสดงว่าอะไรครับ ต้องการแสดงว่าหลังแล้วใช่ไหม ฉะนั้นก็คือ A คูณ B หาร C ลงตัว โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูให้เวลาเราลองทำนิดนึงนะ ยังไม่เฉลยนะ อ่ะ ลองทำครับ อ่ะอ่า โอเคนะครับ เป็นไงบ้าง อ่า เหมือนเดิมเลย ทำไงครับ เขาให้อะไรมา เราก็เอามา เอามาอ้าง เอามาใช้นะครับ อ่า โอเค เราก็เหมือนเดิม เนื่องจาก คราวนี้มันมีการหารลงตัวสองครั้งเนี่ยครูขอเขียนพร้อมกันเลยได้ไหมเนื่องจาก A หาร C ลงตัวและอะไรครับ B ก็หาร C ลงตัว ดังนั้น ก็จะมี คิว หนึ่ง และก็ คิว สอง ขอเขียนรวมกันแบบนี้เลยนะ ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งทำให้ C เท่ากับ A คูณ คิว หนึ่ง และ C เท่ากับ B คูณ คิว สอง โอเคไหมครับ นี้ไม่สงสัยเนาะนะครับ ใครจะเขียนแยกทีละอันก็ได้ อันนี้ครูขอเขียนรวมกันมาเลยนะครับ โอเค ต่อมามีอะไรอีก หอรมอตัวนี้เป็นหนึ่งอ่าเนื่องจาก หอรมอของ A กับ B เท่ากับหนึ่งนะครับ และเราใช้ทฤษฎีบทเดิมของเราก็คือทบ สองจุดหนึ่งสี่ เราก็จะมีอะไรครับ เราก็จะมี x y ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้อะไรเอ่ย หนึ่ง เท่ากับ ax บวก by โอเคไหมครับ อ่า โอเคนะ จากนั้นเราทำไงต่อ เราต้องการให้อะไร ab หาร c ลงตัวนะครับ แสดงว่าเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรครับ ต้องเขียนอยู่ในรูปของ c อันนี้นะ c เท่ากับ a คูณ b คูณอะไรบางอย่าง จริงไหมอ่า อันนี้ครูทดนะครับ นะเกิดเขียนเป็นสีแบบนี้คือการทดนะ เวลาสอบไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ อ่า โอเค ฉะนั้นเรามาหากัน เรามีสมการว่าไงบ้าง เรามีสมการว่า c เท่ากับ a คูณกับ คิว หนึ่ง c เท่ากับ b คูณกับ คิว สอง แล้วก็สมการ หนึ่ง เท่ากับ ax บวก by โอเค เราทำไงดีครับ เราทำไงดี วิธีการง่ายที่สุดของเราก็คือเอา c คูณสมการนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า c เท่ากับ cax บวก cby โอเคไหมครับ โอเคนะ เรียบร้อย คราวนี้ต่อมาเราต้องการให้มันมีตัวร่วมคือ ab อันนี้มันมี a อยู่แล้วอะเราต้องการให้มันมี b ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ดูซิ อ๋อ c นี่ไง เปลี่ยนให้เป็นรูปของอะไรครับ บี คิว สอง ไงนะครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ บี คิว สอง เอ เอ็กซ์ โอเค อันนี้ไม่งงนะ เพื่อให้มันเกิดตัว b กับ a มาอยู่ด้วยกัน โอเคนะครับ ต่อมาอันนี้ c ของเราก็เท่าอะไรอีก เท่ากับ เอ คิว หนึ่ง ใช่ไหมมันก็จะมีตัว a มาคู่กับตัว b ฉะนั้นนี่ก็เป็น เอ คิว หนึ่ง บี วาย โอเคไหมครับ เห็นไหมสองพจน์นี้จะมีตัวร่วมเหมือนกันก็คือ b กับ a เห็นไหมครับ ครูก็ดึงออกมานะครับ ครูก็ดึงออกมา แต่เราต้องการอะไรนะ a คูณ b ใช่ไหมครูก็ขอดึงเป็นแบบนี้ a คูณ b นะครับ ที่เหลือก็คือ คิว สอง เอ็กซ์ บวกอะไรครับ คิว หนึ่ง วาย โอเคนะ อันนี้ไม่งงนะครับ เพราะการคูณเรา อันนี้มันสลับที่กันได้อยู่แล้วนะครับ เอา b ขึ้นก่อน เอ้ย เอา a ขึ้นก่อน b ก็ได้นะครับ โอเคนะ พอเราได้แบบนี้ปั๊บ อ้าว เสร็จแล้วนี่นะครับ แค่เช็คตรงนี้เท่านั้นเองว่าเป็นจำนวนเต็มนะครับ เราก็เนื่องจาก x y คิว หนึ่ง คิว สอง เป็นจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้นในวงเล็บอันนี้ก็คือ คิว สอง เอ็กซ์ บวก คิว หนึ่ง วาย ก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มด้วย โอเคไหมครับ อ่า นั้นเราก็สรุปได้แล้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอะไรครับ A คูณ B หาร C ลงตัว โอเค ฉะนั้นอันนี้ก็คือเอ่อจบการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ ฉะนั้นเรามีเวลาว่างลองฝึกเขียนฝึกทำดูนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอ่อดูเฉลยนะครับ ปิดการพิสูจน์เอาไว้นะครับ ดูแต่ตัวทฤษฎีบทนะ แล้วลองพิสูจน์เองดูนะครับ ดูซิว่า เอ๊ะ เราทำได้ไหมนะครับ ติดตรงไหนนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาดูเฉลยนะครับ แล้วถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็สามารถถามครูได้นะครับ ทางไลน์ก็ได้ โทรมาโดยตรงก็ได้นะครับ หรือเดี๋ยวครูจะนัดผ่านซูมนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับ เจอกันสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ บางทีบางคนเพื่อนบางคนอาจจะสงสัยในข้อนี้ แต่บางคนบอกเข้าใจแล้วนะครับ เราอาจจะอธิบายให้เพื่อนฟังได้นะครับนะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเคไหมครับนะครับ ช่วงนี้ฉะนั้นเราก็ <coughs> ขออภัย เราก็เปิดดู YouTube ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครูก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือจะจบในส่วนของตัวหารร่วมมากนะครับ ครั้งต่อไปเราจะมาดูตัวที่มันเป็นมิตรของมันนะครับ เป็นสหายของมันก็คือเอ่อตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าคอรนอนั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ